ภาวะพะวงกลัวพี่ชายจะเอ้า
แม่หมอจ๋า
เดี๋ยว นี่รักษานานแล้วนะยังไม่หายเหรอ
ยังไม่หาย
ทำไม
มันรู้สึกว่าพอห่างไกลจากแม่หมอแล้วมันเหมือนกับว่าอาการมันไม่ค่อยดีเลยก็เลยอยากจะมาอยู่ใกล้
อาการมันเป็นยังไงเหรอพี่โน่
ๆจริงๆนะ
อย่านะเรือกระดาษเขาพร้อมแล้วนะ
มัน ปวดท้องปวดหัวไปหมดเลย
ปวดท้องเจ็บปวดตรงไหนบอกลำพึงมาเดี๋ยวลำพึงจะ
ใช่
รักษาให้
อืม แม่หมอจ๋า
จ๋า
แม่หมอนะอย่าไปไหนจากฉันได้ไหมอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ก่อน
เธออย่าทำอย่างนี้สิ
ทำไมอะ
มันเขินแล้วนะ
ไม่ต้องเขินหรอกคนกันเอง
ดูสิแม่ คนไข้เขาอ้อนเก่งเหลือเกิน หัวใจเราก็ตุ้มๆต่อมๆยังไงก็ไม่รู้
ขออยู่ด้วยก่อนนะ
ตั้งแต่ลำพึงเกิดมา ลำพึงไม่เคยเจอใคร
ขออนุญาตนะ
หล่อขนาดนี้เลย
พ่อหมอก็เหมือนกัน
ไหวไหม
วันนี้เกี้ยวนางงามด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวนะครับ คุณรางวัล ครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวเองเขาได้ลาบูบูด้วยนะ
นี่เขาก็ได้เหมือนกันนี่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
แหมรางวัลดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
อยากมาบ่อยๆจัง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้จอมขวัญ จันเจ้าของพี่ไม้ปองรักมัน เสมือนแสงดาวพรางพราวแสงจันทร์ ดุจแสงตะวัน เชิดชันราตรี เปล่งประกายรัศมีสถิตที่กลางใจ
โอ้ ว่าดวงนางรา มันดอกฟ้าฟันไฟ คำที่ชื่นชม คารมของชายเหมือนมีความหมายมันใจจริงๆช่างสนอเพราะพิงทำให้ยิง คอยตาม
โอ้ดอกฟ้า
อนุญาตนะคะ
ดาราชาย หวานใจชุ่มช่ำพี่ขอสัญญา ว่าจะทุกคำ จะเป็นผู้นำและทำทุกทาง
บ้า
จะเป็นแสงสว่าง สู่เส้นทางรักเธอ
เขินแย่เลยร้องไม่ออกเลย
เราไม่ออกจริงออกก็นี่ไงก็เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งพักหนึ่งแล้วรักษาอยู่เนี่ย
โอ้พลังแห่งรัก พี่หลัก เสนอ เมื่อประสานใจ รักให้อินเตอร์ในใจเสมอ คือเธอนิรันดร์เพื่อต้องการสานฝันเป็นดวงจันทร์ อำไพ
จันกระพริบระยิบสองคน ให้มาโดนดังคนรู้ใจ เป็นฝั่งเป็นฝาน้องว่าอย่างไร
อย่านะ
พี่จะจัดให้เอาไม้แก้วตา
อย่าใครเลย
บุพเพนำพา ให้เรามาคู่กัน
บ้า ความรักจึงเป็นสิ่งโสภา ล้วนมีค่าอเนกอนันต์ มีกุศลรับผลสัมพันธ์ ฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกามเทพแทงสอน นิรันดร รักเดียว อย่ามองงี้สิ
โอ้
หมอจะไม่ไหวแล้วนะ
คนไข้จะไม่ไหวมากกว่า
<laughs> รักษาไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่จะหายสักทีเนี่ยตอแยอยู่นั่นแหละ
จันกระพริบระยิบสองคน ให้มาโดนดังคนรู้ใจ เป็นฝั่งเป็นฝาน้องว่าอย่างไร พี่จะจัดให้เอาไม้แก้วตาบุพเพนำพาให้เรามาคู่กัน
ความรักจึงเป็นสิ่งโสภา ล้วนมีค่าเนกอนันต์ มีกุศลรับผลสัมพันธ์ ฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกามเทพแทงสอนนิรันดรรักเดียว
โอ้ พี่จะรักแต่น้อ
ยังไง จริงหรือเปล่า
ง ไม่หมายปองหญิงอื่นแน่เชียว
โอ้ น้องจะรักแต่พี่
มีปะ
เป็นคนดีของพี่คนเดียว
โอ้ พี่ขอหอมได้ไหม เป็นเซอร์ไพรส์รักใคร ฟรีฟรี
อย่านะ ใครมาเห็นเขา
เขินอะไร ฝากรอยหอมเอาไว้
ฝากแล้วว่าอย่าลืมมาเอาคืนด้วยนะ
โอ้
โอ้ยเป็นไรหรือเปล่าคุณ